สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์เท้าเหยียบนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูการใช้งานเบื้องต้น การเชื่อมต่อวงจรนะฮะ ถ้าเป็นที่ตามรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเนาะ เราจะเชื่อมต่อเป็น คอมนะฮะ คอมบวก เอ็น โอ ก็คือวงจรเปิดอยู่ นะ ถ้าเรายังไม่ทำการกดสวิตช์ลงไป มันจะยังไม่ติดถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ลงไปอ่ะเขาก็จะติดขึ้นมานะฮะ นี่ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเฉยๆนะฮะ เราสามารถเลือกได้แบบนี้คือ คอมบวก เอ็น ซี คอมบวก เอ็น ซี คืออะไร คอมบวก เอ็น ซี ก็จะเป็นการที่เมื่อเราต่อวงจร คอม เอ็น ซี แล้วเราทำการจ่ายไฟเข้ามา ตัวหลอดไฟจะติดขึ้นมาทันที แต่เมื่อไรก็ตามที่เรากดสวิตช์ลงไปปุ๊บหลอดไฟก็จะดับ อันนี้จะเป็นในส่วนของคอมบวก เอ็น ซี เนาะอ่ะโอเค อันนี้เราขออนุญาตทำการเปิดจ่ายไฟก่อน อันนี้จ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อทำการกดสวิตช์ลงไป เห็นได้ว่าเขาจะทำงานขึ้นมา ถ้าเมื่อปล่อยสวิตช์ปุ๊บเขาก็จะดับลงแบบนี้ กรณีเดียวกันถ้าเป็นคอมบวก เอ็น ซี เมื่อเราจ่ายไฟปุ๊บอ่ะเขาจะทำงาน แต่เมื่อเราทำการเหยียบสวิตช์ลงไป เขาจะไม่ทำงานนะจะสลับกันแบบนี้นั่นเองนะครับ